เยาวชนดีๆบ้างครับ
ครับ
ที่โรบินสัน ไลฟ์สไตล์บ่อวิน
ครับคุณหนุ่ม
อันนี้เรื่องดีๆของเยาวชนก็มีเด็กน้องๆวัยรุ่นนะครับชายหญิง
อื มครับ
ชุดใหญ่เลยเขาไปเล่นดนตรีฮะ แล้วก็นำเครื่องดนตรีชุดใหญ่ไปด้วย
อืม
เล่นนะฮะบรรเลงผู้ที่มาใช้บริการในศูนย์อาหาร ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ได้ฟังดนตรีด้วยจากน้องๆกลุ่มนี้ซึ่งเขาจะเล่นทุกวันเสาร์และอาทิตย์
ครับ อืม
ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็น
ครับ
ต้องบอกว่า นี่เพื่อเป็นการเป็นทุน หา เรื่องของทุนค่าเล่าเรียน
รายได้ของการศึกษา
ในช่วงปิดเทอม
อืม
สอบถามนะฮะพูดคุยกับนักร้องชื่อน้องส้มนางสาวสุรีรัตน์นรเพชรนะฮะนักร้องนำก็บอกว่าก่อนหน้านี้พวกตนก็เป็นนักเรียนนะฮะโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี
ครับ ครับ
ซึ่งเรียนอยู่ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ครับ
ครับ
รวมตัวกันมาตั้งแต่ช่วงปี 2564 ใช้ชื่อวงว่าเชอริโน โดยมีนายวันชัยทันสมัยผู้อำนวยการโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็มีอาจารย์ประธานสระพลอยท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาดนตรีเป็นผู้สอนในวง
อืม
ก็แน่นอนครับรวมก็ไม่จะเป็นนักร้องนำเป็นมือกลองเป็นกีตาร์
อืม ครับ
เป็นมือเบสเป็นมือคีย์บอร์ด เรียกได้ว่าออกมาเปิดหมวกการหารายได้ในช่วงนี้ก็แบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้
อืม
รายได้ไปก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะสร้างสรรค์
สร้างสรรค์อันนี้เด็กดีเด็กดีน่าชื่นชม
สร้างสรรค์
นะครับ พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดปราจีนบุรี